ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมครับผมฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่ผม OZ Caster คนเดิมจ้าวันนี้นี่ผมภูมิใจมากเลยฮะผมมีบางอย่างจะนำเสนอฮะใช่ครับมันคือบ้านของเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวผมจะหันไปช้าๆให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่ามันอลังการขนาดไหนนี่ฮะใช้ไม้เปลืองมากครับต้นมะพร้าวแทบจะหมดเกาะยังเหลือไว้ สามสี่ ต้นนะนะบ้านหลังนี้นะฮะเป็นบ้านพร้อมห้องครัวภายในบ้านเลยนะซึ่งน่าจะยังไม่มีใครเคยทำนะฮะก็คือมีทั้งน้ำมีทั้งเตาปิ้งย่างอยู่ภายในบ้านเลยผมจะพาเข้าไปดูข้างในเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนี่มีสองชั้นนะฮะห้องนอนจะอยู่ด้านบนและนี่ก็คือแพของเราฮะแพของเรานี่มีการอัปเกรดเล็กน้อยฮะพอดีไปเจอยางนะก็เลยเพิ่มมาก็ลำใหญ่ขึ้นฮะเร็วๆนี้ก็จะมีการสร้างเครื่องเรือด้วยนะฮะผมจะติดเครื่องให้มันแล้วแต่ว่าก่อนนั้นเราต้องไปทำฟาร์มก่อนเดี๋ยวขอรีวิวบ้านก่อนนะฮะผมจะไปทำฟาร์มต่อนะนี่ตรงนี้จะเป็นคิดว่าทำเป็นที่นั่งเล่นฮะเป็นระเบียงหน้าบ้านมองดูวิวนี่เห็นเรือตรงนี้เดินเข้าในบ้านฮะเป็นประตูนี่ประตูแบบไม้นะน่าตรงนั้นเป็นประตูหลังบ้านฮะนี่เป็นบันไดขึ้นหันขวามานี่เราจะเจอกับชั้นวางของต่างๆนะฮะนี่ดูอย่างอาทิเช่นไม้ไม้แพงกระสังกระสีไอ้ผ้ายางนะฮะอุปกรณ์ต่างๆอยู่ตรงนี้ครบครันหมดเลยนะฮะโอเคเราปิดประตูบ้านก่อนตรงนี้จะเป็นเครื่องทำหนังนะฮะนี่เตาปิ้งย่างฮะพร้อมลมควันและอาหารจำนวนมากอยู่ภายในบ้านเลยนะเออเฟี้ยวฮะบอกเลยแล้วก็มีหอกอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นเครื่องทำน้ำภายในบ้านฮะโดยใช้ต้นปาล์มนะไอ้ใบปาล์มเดี๋ยวขออนุญาตเติมแป๊บหนึ่งนะใบปาล์มหมดอ่าอย่างเงี้ยมีทั้งน้ำทั้งอาหารตรงนี้จะเป็นส่วนของหลังบ้านนะเป็นประตูหลังบ้านซึ่งผมคิดว่าผมจะทำฟาร์มไว้ตรงนี้เดี๋ยวจะทำฟาร์มใน part นี้แหละฮะน่าจะอยู่แถวๆนี้ทำฟาร์มนะฮะโอเคเข้าไปในบ้านต่อปิดประตูให้เรียบร้อยฮะลืมบอกฮะผมเอาตะเกียงมาแขวนตรงนี้ด้วยตะกุแต่ตะเกียงนะฮะแขวนไว้หน้าบ้านกลางคืนจะส่องสว่างฮะแต่ยังน้อยอยู่เดี๋ยวผมก็จะไปหาเพิ่มนี่เป็นส่วนของบันไดต้องกระโดดนิดนึงฮะอ่าเดี๋ยวจะขยายในอนาคตขึ้นมาชั้นสองเดินมาจะพบกับชั้นวางของฮะที่ยังไม่มีของวางเดี๋ยวว่าจะเอาของมาวางเหมือนกัน เดินไปตรงนี้ก่อน เป็นระเบียงฮะ ชั้นสอง ไว้ดูวิวแบบตรงนี้ตั้งใจทำให้มันไม่มีที่กั้นนะฮะ มันจะได้แบบว่าวิวเปิดโล่ง ตรงนี้ก็แบบอาจจะเป็นที่นั่งกินกาแฟยามเช้า ทั้งที่ในเกมนี้มันไม่มีกาแฟ เห็นเรือ เห็นวิวทิวทัศน์ เรียกได้ว่าแทบจะ surround ได้เลยฮะแถวนี้ เนี่ย มีนกข้างล่างตัวหนึ่ง โอเคอะ ไปในส่วนของ สงสัยใช่ไหมว่าห้องนอนอยู่ตรงไหน นี่ครับห้องนอน แต่ยังไม่ได้ติดประตู นี่เตียงเรามีพร้อมฮะ เดี๋ยวอนาคตจะตกแต่งเพิ่มอีกนะ มีหน้าต่างไว้ส่องตื่นมายามเช้านี่ส่องดูต้นไม้ฮะ ส่องทำไมก็ไม่รู้ อันนี้ก็หน้าต่างทำไว้ฮะ แต่ว่ากิ่งไม้มันโผล่เข้ามานะ ติดธรรมชาตินะบอกเลยรักธรรมชาติมาก ต้นไม้เข้ามาในห้อง โอเคครับ ในส่วนของบ้านเนี่ย หลังคาจะเป็นหลังคามุม ไอ้หลังคามุงจากนะฮะ โอเค เราลงมา เดี๋ยวเราจะไปทำฟาร์มกันต่อนะฮะ ฟาร์มเนี่ยผมจะปลูกต้น ไอ้ต้นมันนะฮะ เพื่อทำเป็นน้ำมันสำหรับเตรียมการติดเครื่องให้ติดเครื่องยนต์ให้เรือเรานะฮะ เพราะว่าดูนี่ฮะ อ่า ฮันแน่ เห็นไหมฮะ อุปกรณ์เราพอมาก แต่ว่าเราไม่มีน้ำมัน เพราะฉะนั้นผมจะไปทำการปลูกมันก่อน อันนี้ผมได้คราฟโฮไว้ก่อนแล้วนะ น่าจะต้องใช้ แล้วก็ farming สังกะสีเรามีเยอะฮะ ผมจะทำสักสองถาดแล้วกัน มีไหนวะ อ่า สังกะสีชุดหนึ่งฮะ มันใช้สองใช่ไหม ครบแล้วฮะ สี่อัน อุ้ยแม่แพงเก็บก่อน เนี่ยฮะ ตู้แยกไว้อย่างชัดเจนฮะ อาหารเรามีพร้อม ไหนดูซิ อาหารเต็มอยู่ แล้วก็มีนี่ฮะ ลืมบอกเลยว่าผมครับ เจ้าขวดน้ำได้แล้ว เอาไว้ติดตัวไว้ไปกินข้างนอก อ่า ใบปาล์มจะหมดแล้ว เดี๋ยวต้องออกไปเติม เพราะว่าอยู่ข้างนอกสับไว้เพียบเลย แต่ไม่เป็นไร เราทำฟาร์มกันก่อน เดี๋ยวไปเอาเมล็ดพืชนะฮะ เจ้าต้นมันของเราอยู่ในเรือผมเก็บไว้ เอามาตั้งแต่เกาะแรก ไหนว่า อันนี้เป็นไม้สำรองนะฮะ จะติดเรือไว้ตลอด เดี๋ยวผมจะทำชุดอุปกรณ์นะ ที่เอาไว้สำรองไว้ที่เรือตลอด แล้วก็มีหินด้วย ก็คือสมมุติเราหลงเกาะใช่ไหม เราก็สามารถที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ได้เลย อันนี้เป็นมันที่ผมเก็บไว้ ขอโทษทีนะฮะที่ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ถ่ายตอนที่สร้างบ้านเสร็จ เพราะว่า มันใช้เวลานานมาก แล้วผมตัดไม้เกือบหมดเกาะดูดิ โล่งเลยเห็นไหม มา เราจะเริ่มทำฟาร์มกันครับ หลังบ้านน่าจะโอเคอยู่มั้งแถวๆเนี้ย ออกมาก็เป็นแบบ ที่ปลูกผักนะ นี่ไง เอ้ย วางได้ วางได้ วางสักสองแปลงนะ อันนี้ติดอะไร ชิดๆหน่อย ตรงนี้หนึ่งแปลง แล้วก็ตรงนี้อีกสักแปลงหนึ่งฮะ นี่ข้างกันไปเลย ตกไหมวะ นี่ แล้วก็ต้องใช้อะไรเนี่ย ยังไม่ต้องใช้โฮเหรอ เดี๋ยวต้องเติมน้ำ น้ำเรามีตรงนี้ฮะ จากอันเก่าที่สร้างไว้ แต่ว่ายังไม่เติมใบปาล์ม แต่ไม่เป็นไร เนี่ย ซากใบปาล์มเต็มเกาะฮะ เดี๋ยวผมค่อยฟัน เรามีหัวมันอยู่นะฮะ อ้าว มันเน่าแล้วเหรอ เฮ้ย มันปลูกได้ เออ ยังปลูกได้อยู่ถึงมันจะเน่านะ แต่มันจะขึ้นให้ผมไหมล่ะเนี่ย แล้วก็รดน้ำ รดน้ำน่าจะต้องใช้เจ้า อันนี้ใช้รดได้ไหม เออ รดได้ รดได้ เยี่ยม นี่เรามีฟาร์มพร้อม เดี๋ยวผมไปจัดการเจ้าไอ้นี่ก่อน เอาใบปาล์มก่อนนะฮะ ใบปาล์มต้องใช้เยอะมากเลย แต่ว่าเราเหลือเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวขอหาขวานก่อน โยนไว้ไหนวะ นี่ไง สับใบปาล์มตรงนี้ อันนี้ผมคิดว่าจะตั้งไว้ตรงนี้แหละ เพราะว่าอนาคตอาจจะขยายนะ มาฟาร์มตรงนี้ เป็นฟาร์มต้นไม้ เดี๋ยวขอสับใบปาล์มแป๊บนึง เพราะมันใช้ในการผลิตน้ำใช่ไหม ผมก็โง่ตั้งนานนะนะ อุ้ยอุ้ยฟันว่าว นี่ได้มาเพียบฮะ ขวานเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตดู เหลือ สองจุดแปด นะ ไม่เป็นไร ผมมีขวานสำรองอยู่ เตรียมพร้อม เตรียมการไว้เสมอฮะ บอกเลย พอเริ่ม เริ่มเข้าที่เข้าทางนะ มันจะแบบว่าฟินฮะ เล่นแล้วฟินอ่ะ มีเวลาทำอย่างอื่นเยอะแยะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ลืมบอก ผมไปไอ้นี่มาไง ไปฟาร์มไม้ เพราะไม้บนเกาะไม่พอ อยากจะเหลือไว้สวยๆ แล้วไปเจอไอ้ลูกดิ่งเนี่ยฮะ กระดิ่งโดเรมอน เออ ไม่ใช่ เออ มันเยอะมากฮะ ก็เลยเก็บมานะ เดี๋ยว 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 ต้นทำน้ำอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเอาไว้ในบ้านด้วยนะฮะ เนี่ยที่ตรงเนี้ยโล่งๆเนี่ยคือผมเอาไว้วางใบปาล์ม เดี๋ยวอนาคตผมจะเอากล่องไอ้พวกนี้แหละมาวางไว้สักกล่องแล้วใส่ใบปาล์มเข้าไปสำรองไว้ เดี๋ยวขอทิ้งใบปาล์มไว้ตรงนี้สักหน่อยแล้วกัน ทิ้งหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปตัดเพิ่มอีกข้างนอก ดูรกๆนะตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องเคลียร์ฮะ เดี๋ยวต้องมีกล่องวาง ปิดประตูเพื่อความแนบเนียน ใบปาล์มฝั่งนู้นน่าจะมีอีก ผมฟันไว้เพียบ นั่นไง แต่ก็ถือว่าก่อนนี้ก็ดีนะ แต่ผมมี ข่าวดีกับข่าวร้ายจะบอกครับ อืม อยากฟังข่าวไหนก่อนนะ อ่า เป็นข่าวร้ายก่อนแล้วกัน ที่ผมบอกว่าผมจะย้ายเกาะใช่ไหม ผมจะไปเกาะที่มีเรือลำใหญ่ๆใช่ป่ะ นั่นแหละฮะ ผมมาผิดเกาะเว้ย อืม เกาะนั้นน่ะมันอยู่ตรงนู้นเว้ย เห็นไหมน่ะ ไกลๆนู้นน่ะ มีเสาเรือใหญ่ๆเห็นไหม แต่ข่าวดีคืออีเกาะนั้นน่ะ แม่งเป็นเกาะเล็กเว้ย ใช่ครับ ดีแล้วฮะที่เรามาผิดเกาะมาเกาะนี้ได้เกาะใหญ่มีต้นไม้ อันนู้นมันเกาะเล็กจิ้วเดียวฮะ แต่ว่าทรัพยากรเขาเยอะนะครับ ไม่เชิงทรัพยากรต้นไม้ เออ แล้วก็พวกฟาร์มของจะเยอะอยู่ฝั่งนู้น แต่พื้นที่เกาะมันเล็กมาก ผมไปดูมาแล้ว เดี๋ยวหาใบปาล์มเพิ่มนี่ไง เกาะนี้ก็ดีฮะ มีปงมีปูไว้กินนะ อาหารก็ฟาร์มไว้เรียบร้อย ต้น ยักษ์คานี่ก็เยอะนะ สามสี่ต้นนะ เนี่ย ต้นนี้ก็สามต้นใช่ไหม หลังบ้านเรามี ฝั่งนู้นไม่น่ามีฮะ แต่ผมอาจจะปลูกเพิ่มนะ ยักษ์คา แต่ขอปลูกต้นน้ำมันนี้ก่อน เดี๋ยวเครื่องนี้น่าจะต้องทำเพิ่มฮะ ไว้รดน้ำต้นไม้ ใบนี้เดี๋ยวทิ้งไว้ตรงนี้ กองกองไว้ฮะ โอเค โอ้กองเบลเลอร์เลย นี่เรามีฟาร์มแล้วฮะ บ้านเราเสร็จแล้ว บ้านเรามีไฟพร้อม อันนี้ยังไม่ได้ทุบทิ้งปล่อยไว้อย่างนี้แหละฮะ นี่คือเรือของเราฮะ จะทำเครื่องเรือเตรียมไว้เลยดีไหม เพราะว่าเราก็พร้อมแล้วอะ อืม งั้นเรามาทำเลยดีไหม เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ สำหรับเอาไว้พัดหน้าแล้วกันนะ เจ้าเครื่องเรือ เราให้น้ำมันมันเสร็จก่อน เดี๋ยวผมจะมาจัดการกับเครื่องเรือ เพราะเราต้องถอนตรงนี้ออกด้วย ดูครับชมวิวพระอาทิตย์ตกทางนู้น แต่ขึ้นไปดูจากด้านบนดีกว่า ด้านบนน่าจะเห็นวิวสวยกว่า อันซีนฮะ บอกเลย นี่อยู่เกาะจริงหรือจะมาอยู่รีสอร์ท โอ้โห ดูพระอาทิตย์ตกฮะ เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกด้วยกัน โอเคครับผม คุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะ มารีวิวบ้านให้ดูเนาะ พร้อมห้องครัว อย่างที่บอกห้องครัว เห็นไหม มันทำได้ฮะ ตรงเนี้ย แล้วก็มีฟาร์มผักเรียบร้อยเนาะ อนาคตเราจะสบายกันแล้วฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขึ้นไปปิดคลิปข้างบน ดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ ดูโรแมนติกเนาะ ครับผมคุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าจะทำเครื่องเรือ อย่าลืมครับผม อยากดูเครื่องเรือกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ดูพระอาทิตย์ตกดินกัน